เหมรยคืออะไร เหมรยเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวใต้ที่มีความเกี่ยวข้องกับโนรา ที่ใช้ในการบนบานและก็แก้ในสิ่งที่ขอไว้ แม้กระทั่งการสาปแช่ง อันนี้เท่าที่หาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดขออภัยกับข้อมูลที่ได้หามาด้วยนะครับผม และเหมรยก็ในที่สุดก็ได้สร้างเป็นหนังนะครับ โดยการนำเสนอเป็นในรูปแบบของหนังผีนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะให้ข้อคิดในฝีมือผู้กำกับของเอกชัยศรีวิชัย กับหนังของเขาเหมรย
จะให้ลูกสืบทอด สืบสานการรำมโนรา ได้ผูกผ้า ตัดจุก ครอบเซิด และเป็นมโนราใหญ่ และนี่คือสัจจะอธิษฐานของลูก
ยูเป็นคนบน ยูก็แก้เอาเอง ลูกไอไอท้องมาเองอะไม่เห็นมีครูหมอผีหาซาตานที่ไหนมาช่วยเลี้ยงสักคน
เป็นหนังที่ผมคิดจะดูเพื่อที่จะเอาไว้เป็นทางผ่านระหว่างไปดูเรื่องต่อไปนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก และใช่ครับ พอได้ดูเท่านั้นแหละ โคตรน่าเบื่อ การนำเสนอของตัวหนังเนี่ยทำได้ไม่ดีเลยสักนิด ดูแล้วปวดหัวปวดกระบาลนะครับ บวกปวดหูมากๆ เอามาไว้ในโรงใหญ่ทำไมก็ไม่รู้นะครับ หนังไม่ได้ดีอะไรเลยอ่ะ เออแถมซีนตุ้งแช่ก็ไม่ได้น่ากลัวเลย แต่ปวดหูชิบหายใส่แต่ซาวเร่งเสียงดังสะเทือนแก้วหู จนบางทีนะหูวิ้งเลยอะ สะเทือนไปถึงสมองเลย เนื้อเรื่องบทคือแย่ชวนปวดหู แล้วก็ปวดหัวอยู่แล้วอะ เนื้อเรื่องก็สเปะสปะ พอมาโดนซาวเสียงดังอีกแม่งเอ้ยปวดหัวหนักกว่าเดิมอีก เสียดายนะครับหนังมีวัตถุดิบดีๆ ชั้นเลิศแท้ๆ แต่นำเสนอได้ไม่โอเคสักนิดนะครับ คอนเซปต์ไอเดียน่าสนใจ แต่นำเสนอได้ไม่ดีมาก ไม่ได้ไม่ดีเลยอะ ตอนดูไปเรื่อยๆเหมือนจะดีนะ แต่การตัดต่อแล้วก็การนำเสนอบทหนังอะ แล้วก็ตัวหนังอะ แล้วก็รวมถึงการเล่าเรื่องอะ ค่อนข้างทำร้ายหนังมากๆการแสดงก็ด้วยครับ คือหนังแม่งนำเสนอแย่จริงๆ ผมเกือบหลับหลายรอบมาก ตื่นเพราะเสียงล้วนๆเลยครับ ดังมาก แต่ยอมรับเนื้อหาของหนังน่าสนใจจริง เพราะมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆ แต่การวางปมคลี่ปมเคลียร์ปมในส่วนนี้ทำได้แบบไม่ค่อยเชื่อมต่อเท่าไหร่เลย แต่มันก็สามารถเคลียร์ปมในตัวมันได้ แล้วก็ถึงจุดพีคของมันได้จุดไคลแม็กซ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเคลียร์นะครับ แต่ กว่าจะถึงตรงนั้นก็ค่อนข้างนาน เรียกว่าหนังดีในช่วง สิบห้า นาทีท้ายแล้วกัน แทนที่มันจะดีทั้งเรื่องนะครับ ตัวหนังต้องการที่จะสื่อเรื่องของผลเวรผลกรรมนะครับที่ทำไว้ แต่หนังมันดันโฟกัสผิดจุด พาเราไปไหนก็ไม่รู้ ผมนี่แบบส่ายหัวเลยในใจคิดเลยครับ ผมพลาดเข้ามาได้ยังไงวะ ปวดหัวมาก ในนักแสดงดีๆทั้งนั้นเลยครับ มีชื่อที่แบบได้แบบมาร่วมงานในหนังเรื่องนี้ แต่รู้สึกว่าจะใช้ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ ทุกคนเก่งมีฝีมือ แต่ airtime ที่แบบหนังให้อ่ะมันน้อยไปครับ ผิดกับตัวละครหลักที่รับบทโดยนักแสดงที่อวยนักหนาอย่างคุณรัชนก อันนี้ไม่ติดเรื่องการแสดงมาก เข้าใจว่าแบกหนังด้วยแล้วก็มือใหม่ แต่อย่างน้อยๆก็ช่วยฝึกสีหน้าให้ดีกว่านี้หน่อยก็ดี แข็งทื่อไปหน่อยครับ ส่วนซีนอารมณ์นักแสดงท่านอื่นทำได้ดีกว่า อย่างแบบช่วงท้ายอะครับที่เฉลยปมอะตัวละครตัวประกอบยังดีกว่าอีกครับ ซีนสาปแช่งอะอันนั้นอะได้อารมณ์ นักแสดงเล่นได้อารมณ์กว่ามากๆนะครับ แล้วก็เล่นได้แบบ อื้อหือ แม่งสุดจริงนะครับ เอาง่ายๆคือนักแสดงเกือบทุกคนขาดสีสันไปเกือบทั้งหมดเลย แข็งทื่อและไม่ค่อยเข้าถึงบทบาทมาก บางซีนเหมือนท่องบทแล้วก็มาพูดในซีนนะครับ ไม่ได้ใส่อารมณ์แล้วก็แววตาลงไปในบทบาทเลยอ่ะ แล้วก็บางซีนก็ดูไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาตินะครับ มีความเก๊ๆกังๆในการแสดงติดขัดไม่ไหลลื่น ค่อนข้างที่จะเกือบทั้งเรื่องเลยดีกว่านะครับ ไอ้ความไม่ไหลลื่นเนี่ย แล้วก็มีความเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะครับ เอ๊ะหลายรอบมากในเรื่องของความที่เอ่อสมจริงในการเสนอเรื่องความสมจริง ยิ่งการหลอกของผีนะครับ แสดงได้แย่มากเลย คิ้วกระตุกเลยครับ ตอนผีแม่งหลอกอ่ะ คือหงุดหงิดขัดใจมากๆครับ ไม่มีความตกใจหรือน่ากลัวอะไรเลยนะ งานสร้างก็ไม่ได้แย่นะ ซี จี ลอยๆของแบบปกติของหนังไทยเลย เออ แต่ว่า เมคอัพดีนะครับ เสียดายตรงเมคอัพนี่แหละ ดี ติดแค่ ซี จี มาทำลายหมดนะครับ การเล่นกล้องเองก็ปกติเลยครับ ตามสไตล์หนังไทยที่เอ่อไปในทางยุคเก่าหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความเอ่อละครหลังข่าวหน่อยๆนะครับ ออกไปทางเกือบแย่นะ แต่ location ที่เลือกใช้อันนี้น่ากลัวใช้ได้นะครับ
คุณเคยได้ยินเรื่องกลับชาติมาเกิดไหม
อันนี้ก็ยังย้ำคำเดิมครับ หนังชูสิ่งที่ควรชูได้ไม่ดี พอไปชูผิดจุดแล้วรู้สึกว่าเสียดายนะครับ เสียดาย อีกอย่างกว่าหนังจะพีคก็อย่างที่บอกอะ แม่งช่วงท้ายเลย สิบห้านาทีท้ายเลยครับ เสียดายมาก เป็นหนังที่พล็อตดี คอนเซปต์ดี แต่โดยรวมมันออกมาแย่เลยนะ โดยรวมอะ ทั้งที่เอาง่ายคือสรุปมันดีแค่พล็อต แล้วก็คอนเซปต์ ไอเดีย แต่โดยรวมของตัวหนังไม่ว่าจะการนำเสนอบทหรืออะไรต่างๆนานา แย่นะครับ ไปในทางแย่ ดูแล้วปวดหัวมาก เป็นการดูที่รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะครับ แล้วก็แง่คิดเหมือนจะได้อะไรกลับมานะครับ พอออกจากโรงอ้าวนึกไม่ออก ได้อะไรกลับมาวะ นั่นแหละครับ สี่จุดห้า เต็มสิบเองนะ แค่นี้แหละ ใครชอบก็ชอบไป โดยส่วนตัวไม่ชอบครับ ใครจะด่าผมอะไรจะอะไรก็แล้วแต่เลย เชิญ ผมไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ดูแล้วปวดหัว ดูแล้วแบบไม่ได้ความสุขกลับบ้าน ไม่พอใจ นั่นแหละครับ เผลอๆอยากจะให้ศูนย์เต็มสิบด้วยซ้ำ แต่ยังดีครับ ที่ผมยังให้อภัยเรื่องของพล็อตและคอนเซปต์นะครับ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเหมยที่เข้าท่านะครับ มีซีนที่เข้าท่าอยู่อย่างการแก้เหมยนะครับ ที่มีการจับเหมย แล้วจะนั่นแหละไปดูเอาเองนะครับ แต่มันไม่ผ่านสำหรับผมนะ แต่ถ้าใครอยากจะไปลองดูก็เชิญนะครับ เอาเลย เออ จะว่าไปตัวละครลูกทั้งเรื่องที่แม่งนอนอย่างเดียวเลยนะ เออ นอนอย่างเดียวเลยนี่หว่า ไม่ว่าซีนไหนแม่งก็นอนนะครับ ทั้งเรื่องเลยเกิดอุบัติเหตุมันก็นอนน่ะ อืม เอ้ย แต่อุบัติเหตุมันก็ต้องนอนอยู่แล้วป่ะ <laughs> แซวเฉยๆครับ แซวเฉยๆนะ หนังแม่งให้บทตัวละครน้องเอาแต่นอนจริงๆอะครับ นะ ใครสนใจไปลองดูก็ไปได้นะครับ แนะนำครับ อาจจะสนุกคุณแต่ไม่สนุกผม แล้วก็ยังเคืองนะครับ เรื่องที่ เอ่อ มันเอาเข้าโรงใหญ่นะครับ ทั้งที่หนังดีๆ มันควรอยู่โรงใหญ่ ที่สำคัญคือพื้น มันเบียดพื้นที่ของหนังดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ และอีกอย่างคือ มันทำให้ผมดูอดดูอนิเมะเรื่องนึงเลยนะครับ เพราะว่าอีกเรื่องนึงมันดันไปฉายในที่อื่น เสียดายนะครับ เครื่อง อันนี้เครื่องมาก ผมเข้าใจแหละว่า เอ่อ ประเทศไทยนะครับ จะให้ airtime พื้นที่หนังไทย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ ก็ควรคิดหน่อยนะครับ เพราะบางเรื่อง แม่ง ไม่ได้ดีหาอะไรเลย นะครับ ก็ไปให้พื้นที่เขาเยอะเกินไป โอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป ขออภัยในคำพูดด้วยนะครับ Adios
ฉันก็เป็นแม่ ที่ยึดมั่นในสัจจะที่จะปกป้องลูกของฉันเหมือนกัน กัด